ขึ้นไว้ก็ได้แต่ว่าต้น
สวัสดีครับ คุณอาเพิ่นก็ตัดลงมาแล้วพี่น้องนะคะเนาะนี่ได้มาอันนึงครับนะครับก็ จะมีใบกาบใบแห้งแน่แล้วก็ก็ไปปลายๆก็จะบ่แห้งปานใดนะครับก็ได้อยู่เพิ่นว่าได้อยู่ครับพี่น้อง นะฮะ ได้อยู่ อ๋อเพิ่นตัดอีกลำหนึ่งบ่ อ๋อนี่โอ้หัวเดี๋ยวค่อยดึงมาเราให้เพิ่นลงมาก่อน มันนี่ถือกัน อืมมันอยู่ใกล้ๆเพิ่น
เดี๋ยว ว่ามันสิถือ
อืมมันถือกันให้เพิ่นดึงให้เพิ่นลงมาละปลอดภัยนี่แหละพี่น้องนะครับเด้อเพิ่นตัดลงมาแล้วครับพี่น้องนี่ เพิ่นจะไปเฮ็ดบังขลามแล้วก็จักตอกน้ำพี่น้องนะฮะจักตอกได้อยู่ ครับพี่น้อง ครับ เพิ่นเสียมาลงอีกสักลำหนึ่งบ่จะได้
เออว่าลงอยู่ลำหนึ่งหายากี
อ๋อหากอยากกินข้าวหลาม
แต่ว่าว่าสิกูหาจะกีว่าหันดอก
เออ โอ้ยาวเด้
แต่ว่าเขา เขาซี่เขาเก่าเขาไม่บ่ได้ซี
อืมคันเขาไม่แซ่บนะมันบ่เนาะ นะครับ
เฮ้ยน้ำยาสาวจงไว้อยู่บ่
เออลองไปเบิ่งดิ
มีบ่ว่าเขา
ไม่เบิ่งเบิ่ง
แล้วจงไว้หนึ่งบ่
ครับ
น้อย
ขอบคุณพี่น้องหลายๆด้วยครับที่รับชมเด้อสวัสดีครับ